สวัสดีค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาเบิ่ง มาเลาะสวนยามแลงค่ะ อากาศมื้อนี้ค่อนข้างที่จะหนาวค่ะ ช่วงเช้าก็ลดลงไป 14 องศาเนาะ บ่ายมาก็จะประมาณ 25 ถึง 27 ค่ะ ถือว่าดี มื้อนี้อากาศดี เดี๋ยวบุ๋มจะพามาอัปเดตบักพริก หรือว่าบักหุ่งของเฮาอยู่ในเนี่ยค่ะ <laughs> จะได้กินบ่ บักหุ่งอยู่ในอันถังสีฟ้าๆ นี่แหมค่ะ มันจะได้กินบ่ บักพริกบุ๋มก็เริ่ม อันนี้เก็บไปหลายต้น หลายชุดแล้วค่ะ บักพริกช่อนี่ พริกช่อเก็บไปหลายชุดแล้ว ก็เริ่มทยอยออกดอกมาให้เฮาเก็บกินเรื่อยๆ เนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ใบก็หนาๆ นี่แหม บักหุ่งบุ๋มออกดอกแล้วนี่ สิได้กินบ่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะนี่ แม่ พืชผักสวนครัว สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยหรือว่ามีพื้นที่จำกัดเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันก็ปลูกใส่ในกระถางนี่แหละ ปลูกใส่ในกระถาง บักพริกทางนี้ฟื้นแล้วเด้อค่ะนี่ ฟื้นมาแล้ว หน่วยก็ดกดก กระถางก็บ่ได้ใหญ่เด้อค่ะ เนี่ย กระถางน้อยๆ นี่ มัน 18 ลิตรหรือ 26 ลิตร 18 ลิตรล่ะค่ะนี่ กระถางขนาด 18 ลิตร แต่ว่าต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่งาม มะเขือ เขือเปราะ มันสิเป็นบักเขือเปราะหรือสิเป็นบักเขือหยังแล้ว สิกลายพันธุ์บ่นี่ ให้ดอกแล้วค่ะ ให้ดอกแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาย่างไปทางหลังบ้านสุดๆ เลย บุ๋มบ่เคยได้อัปเดตให้เบิ่งจักเทื่อ นี่ เพลี้ยลง เด็ดออกไปนำค่ะ เพลี้ยลง บักพริก บรรยากาศยามแลง เสียงนกเสียงการฮ้อง เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพาอ้อมไปเบิ่งทางหลังค่ะ หลังสุดๆ เลยเด้ เบิ่งดอกแก้วบุ๋มแหน่ ดอกแก้วบุ๋ม หอมหอม ย่างผ่านนี่ หอมสดชื่น อยู่ในบ้านก็ยังได้กลิ่นอยู่ค่ะ ดอกแก้ว ได้กลิ่นดอกแก้วแล้วคึดฮอด คึดฮอดบ้าน นู่นน่ะ นี่ค่ะ สวนหลังบ้านสุดนะ แต่ก่อนนี่บุ๋มก็สิปลูกบักหุ่งเนาะ บักหุ่งต้นใหญ่มันให้ดอกให้หน่วยดก บัดนี้มันโค่นมันหนาวตาย ตามอายุขัยมันนั่นล่ะค่ะ ก็เลยรื้อออกค่ะ ทางนี้ บุ๋มรื้อออก บุ๋มก็เลยเข็นดินมาใส่ประมาณจัก 10 คันรถนี่ล่ะนี่ เอามาใส่ บ่แม่น 10 คันรถดอก แบบ 10 รอบแหมค่ะ ใส่รถเข็นขนดินนั่นแหมค่ะ รถเข็นขนดินเอามาผสม ผสมคลุกเคล้าใส่กับดินเก่าที่มีอะค่ะ แล้วก็มีขี้เป็ดนะ <laughs> ขี้เป็ด เอาขี้เป็ดมาผสม บุ๋มก็ปลูก อันนี้บุ๋มปลูกได้ประมาณ 2 เดือนมั้งค่ะนี่ นี่ต้นบักหุ่ง 2 เดือน บักพริก บักพริกก็อยู่ประมาณเดือนกว่าๆ ค่ะ เดือนกว่าเริ่มให้ดอกแล้วเนี่ยค่ะ ดอกมันร่วงไหมคะ ทางนี้ไหม นี่แหละเหตุผลที่บุ๋มปลูกบักพริกใส่ในกระถาง มันดูแลง่ายกว่าปลูกใส่ลงดินโดยตรงนะคะ ดอกร่วงก็สิมีบางส่วนติดบ่ บ่แน่ใจค่ะ เพราะว่าทางนี้บุ๋มปลูกบักพริกเป็นครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกเลยค่ะที่บุ๋มปลูกบักพริกใส่นี่ เอาลง เอาลงมาเบิ่งนี่บักพริก บักพริกเครือนี่เอามาจากบ้าน เหลือต้นเดียวนี่ นอกนั้นตายเบิด มันบ่มักอากาศอยู่นี่ หรือจั่งใดก็บ่รู้ แต่ว่าบักพริกอย่างอื่นนี่เอามาจากบ้านเบิดเด้ค่ะ มันก็แล้วแต่เนาะ เนี่ยไหมค่ะ ให้บุ๋มถามแหน่ สำหรับผู้ที่เพิ่นรู้ บักหุ่งบุ๋มเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้น้อ บ่ได้เป็นต้นเดียวเด้ค่ะ เป็นเบิด เนี่ย หัวสิทิ่มยืดไกลหลายก็ได้ มันเป็นอิหยังล่ะค่ะนี่ แต่ว่าเวลามันใหญ่ขึ้นใบมันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเขาเกิดมาใหม่เขาก็จะเป็นแบบนี้ มันการสะแลนให้เด้ค่ะทางนี้ ทางนี้ก็สิรกๆ แหน่ เพราะมันเป็นหลังบ้านสุดเนาะ หลังบ้านสุด เก็บกระถางเก็บหยังไว้ทางนี้ นี่เหตุผลที่บุ๋มปลูกหลายๆ ต้นเนี่ย ทางนี้ก็บ่หลายดอก ประมาณสี่ต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น อันนั้นก็เอามาปลูกใหม่ เพราะว่าบุ๋มจะได้เลือกเอานะคะ ว่าต้นใดเขาเป็นต้นสมบูรณ์เพศบ่ ต้นเมีย ต้นหยังบ่ จั่งซี้นะคะ ถ้าต้นใดบ่เกิดหน่วยก็ตัดออก ตัดถิ่มแล้วบุ๋ม ต้นน้อยๆ นี่เป็นบักหุ่งยาวค่ะ นี่บักหุ่งพันธุ์ขังเอามาจากบ้าน เนี่ย สองต้นฝากกันไป จะได้กินบ่กะว่า เนี่ย เสียงเป็ดน้อยฮ้องแก๊บๆ อยู่ บักหุ่ง บักพริก เป็นตานี่ เอ้า ติดแล้ว เนี่ยค่ะ ติดนี่ ติดแล้วนี่หน่วยหนึ่ง ปลูกลงถี่ค่ะ จักบักหุ่ง จักบักพริก มันเหลือเนาะ ต้นกล้าบักพริกมันเหลือหลายนะคะ บุ๋มก็เลยเอามาลงนี่ บรรยากาศยามแลงๆ เลาะสวน เบิ่งแหน่ บุ๋มปลูกหยังแหน่ บักพริก บักเขือ บักหุ่ง ปลูกอิหยังที่มันแพงๆ หากินยากๆ เนี่ยค่ะ ส่วนแปลงนี้บ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่งจักเทื่อค่ะนี่ เป็นจั่งซี้ สามต้นนี่เป็นคือกันเบิดเลยค่ะ ดอกนี่หลายหลาย แต่ก็ร่วงเบิด เนี่ย เขาปลูกแล้วสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ไคแน่แต่ปลูกกระถางไผกระถางมัน เนี่ย ดอกหลายหลายนี่ เบิ่งว่ามันสิจับบ่ จับประมาณจัก 50 เปอร์เซ็นต์ก็ยังดีเด้อค่ะ เห็นไหม นี่มันก็สิร่วงแล้วเด้ ธรรมดาของมันล่ะเนาะ หลายปานนี้แหม แม่เขาก็ต้องสลัดออก ลูกหลายโพด มันสลัดออกนี่ ถ้ากลีบดอกสีน้ำตาลน่ะ สงสัยจะจับอยู่ค่ะนี่ เห็นบ่ ถ้าเป็นกลีบดอกสีน้ำตาลน่ะ จับหน่วยอยู่ ต้นทางนี่ผมก็เก็บไปสองสามรอบแล้ว นี่เก็บด้านล่างรอบแรกเนาะ ชุดแรก รอบใหม่ ยามแลง คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ว่าสิเอาให้ถึง 8 นาที สิถึงบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งก่อน นี่บักพริกของเฮา คือสิเป็นใบเหลืองๆ คือจั่งใดก็บ่รู้ ออกเหลืองๆ อ่อน หน่วยก็เป็นสีเหลืองๆ อ่อนๆ บักหุ่ง ปลูกบักหุ่งไว้ตรงกลางเลย ต้นกล้าบักหุ่งมันหลายโพด เกิดมาหลายบ่มีหม่องลงหลาย ค่ะ คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ จักสิลงคลิปอีหยังเนาะ วนๆ เวียนๆ อยู่ในสวนนี่ล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม กดไลค์ให้ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันเด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อ อากาศบ้านเฮาร้อนๆ ทางนี้ก็เปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ อากาศบ้านเฮาร้อน ทางนี้ก็สิเริ่มสิหนาว สิฝนจั่งซี้นะค่ะ ไปก่อนค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ